ไขข้อสงสัย การรดน้ำต้นไม้เยอะดีจริงหรือไม่ การรดน้ำต้นไม้ในปริมาณมากเกินไปอาจส่งผลเสียมากกว่าผลดี ควรรดน้ำในปริมาณที่เหมาะสมกับชนิดและความต้องการของต้นไม้แต่ละชนิด โดยอ้างอิงจากงานวิจัยดังนี้ งานวิจัยของ Nagao et al. Sprad พบว่าการรดน้ำต้นไม้มากเกินไปทำให้ดินอุ้มน้ำเกินพอดี เกิดสภาวะขาดออกซิเจน รากพืชไม่สามารถหายใจและดูดซับสารอาหารได้ดี ส่งผลให้การเจริญเติบโตช้าลง การศึกษาของ Misra and Misra 4 ระบุว่าการรดน้ำมากเกินไปเป็นปัจจัยกระตุ้นให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่าในพืชหลายชนิด เนื่องจากความชื้นสูงเอื้อต่อการเจริญของเชื้อรา Krim et al. 2005 พบว่าต้นทิวลิปที่ได้รับน้ำมากเกินไป มีการสะสมโพแทสเซียมและแมกนีเซียมต่ำกว่าต้นที่ได้รับน้ำปริมาณเหมาะสม ซึ่งธาตุอาหารเหล่านี้มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโต งานวิจัยของ Cameron Habong Ho พบว่าการรดน้ำต้นสอในปริมาณเหมาะสมประมาณ 50-65% ของความจุความชื้นดิน ช่วยเพิ่มจำนวนและคุณภาพของผลผลิตเมื่อเทียบกับการให้น้ำมากหรือน้อยเกินไป โดยสรุปการรดน้ำต้นไม้ควรพิจารณาตามความต้องการของพืชแต่ละชนิด สภาพแวดล้อม และสภาพดิน ไม่ควรรดน้ำมากเกินความจำเป็น เพราะอาจส่งผลเสียต่อการเจริญเติบโตและสุขภาพของพืช ควรศึกษาข้อมูลจากงานวิจัยและคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ เพื่อวางแผนรดน้ำที่เหมาะสมสำหรับต้นไม้แต่ละชนิด